มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยสาเหตุนักร้องดังเสียชีวิต แฟนเพลงแห่อาลัย เว็บข่าวของ ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าตัวแทนของทีนา เทอร์เนอร์ นักร้องหญิงชาวอเมริกัน ผู้ได้ชื่อว่าเป็นราชินีร็อกแอนด์โรลในตำนาน แจ้งข่าวว่าทีนา เทอร์เนอร์ เสียชีวิตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ขณะที่มีอายุ แปดสิบสาม ปี โดยเธอจากไปอย่างสงบด้วยอาการเจ็บป่วยเรื้อรังที่บ้านพักของเธอ ในเมืองคุชนาคในใกล้กับเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทีนา เทอร์เนอร์ หรือว่าแอนนา เมบูล็อก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในรัฐเทนเนสซีของสหรัฐ เธอเองได้เข้าสู่วงการดนตรีในยุคช่วงแรกเริ่มของดนตรีแนวร็อกแอนด์โรล แล้วก็โด่งดังอย่างมากในเวลาต่อมานะคะ ก่อนจะเป็นเจ้าของรางวัลแกรมมี่อวอร์ด แปด รางวัล และยังสร้างตำนานเป็นศิลปินหญิงผิวสีคนแรกที่ขึ้นปกนิตยสาร Rolling Stone นอกจากนี้เทอร์เนอร์ยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในร้อยศิลปินดังตลอดกาลค่ะ เมื่อหลายปีก่อนนะคะ ทีนา เทอร์เนอร์ได้ประกาศอำลาวงการ และเผชิญปัญหาสุขภาพรุมเร้า ตลอดจนปัญหาครอบครัวและการสูญเสียสมาชิกในครอบครัวอย่างลูกชายทั้งสองคน ก่อนที่เธอเองจะเสียชีวิตค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ